สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ก็อยู่กับเพชรอีกแล้วนะ แล้วเพชรก็อยู่ที่ตลาดเสื้อผ้าทุกคนที่ถูกที่สุดในย่านนวมินทร์นะคะ นั่นก็คือตลาดปัฐวิกรณ์นั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งเราเคยมาแล้วเนาะ แต่ว่ารอบนี้มาใหม่นะคะ ปีนี้ก็คือแบบเขาจัดสรรมาอย่างดีนะคะ ทุกคนนี่ ปีก่อนๆเรามาก็คือแบบว่า ยังไม่มีแบบให้เลือกเป็นแบบราวแบบดีขนาดนี้นะ แต่ปีนี้มาคือแบบ แต่ว่าถามว่า แบบกองกองอะมีไหมมีเหมือนเดิมนะคะ กองละ5กองละ10แต่ก็คือแบบ ด้วยความที่เราแบบขี้เกียจรักสบาย แต่อยากได้เสื้อผ้าที่ถูกๆนะคะ ก็มีนะคะ ใช่ไงนี่ไงก็พาถ่ายทุกคนได้ดูนี่ไงดูนี่ดูความยาวของราวนี้นะคะ ก็คือ50ทั้งราวเลยนะคะ คือเราแบบเราไม่ต้องไปค้นไปอะไรแล้วทุกคนนี่ มีแบบให้เราเลือกแบบสบายชิลๆเนี่ย ดูตัวละ50 บาทนี่50 บาท คือแบบเลือกง่ายๆเลยค่ะ นี่ เห็นไหมไม่ต้องไปดึงไปชุกชิกชุกชิกเหมือนเดิมแล้วนะคะ ใช่ตัวละ50 บาท เดี๋ยวจะพาไปดูนะ แบบกองๆก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าที่นี่ signature ของเขาก็คือแบบกองๆแบบว่าคนต้องแบบ ต้องขึ้นเลือกอะที่เนี่ยถูกที่สุด แต่ก่อนเราพาทุกคนมาเจอถูกที่สุดคือ2 บาทนะคะ นี่ เริ่มนี้เลยค่ะ กองนี้ก็คือกองละ10 บาทนะคะ ตัวละ10 บาท ไม่ใช่กองละ10 บาท 10 บาททั้งทุกตัวทุกตัว10 บาทนี่นะคะ เดี๋ยวเพชรจะพาเข้าไปดูข้างในเรื่อยๆเนาะคนเลือกกันเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนนี่10 บาททุกตัว เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนี่แล้วมีทั้งสองฝั่งเลย อันนี้ก็คือจะเลือกใส่ตะกร้ากันเลยนะคะ เขาจะมีตะกร้าให้นะคะ ทุกคน อันนี้นะคะ เข้ามาข้างในก็มีอีกนะ ไม่ใช่ว่ามีแค่นี้นะคะ ทุกคน มีข้างในอีกนะ ก็คือเป็นกองกองนี่คือนั่งเลือกใส่ตะกร้ากันได้เลยนี่ อยู่โครงการใหม่ โครงการเก่าไปอีกขยับไปอีกนิดนึงอยู่ตรง 72 เลย โครงการเก่าอันนี้อยู่ที่โครงการใหม่เนาะ นี่เป็นเสื้อผ้าแบบ มาจาก เขาบอกว่ามาจากเกาหลีญี่ปุ่นเป็นมือสองมาจากที่นั่นนะคะ เราก็ไม่แน่ใจหรอก เนี่ยเห็นไหมเขาเขียนว่าผ้าแบรนด์เนมตัวละ40 3ตัว100ทุกคนนี่ ก็คือแบบ นี้ก็ดีเหมือนกันนะ ก็คือแบบเลือกง่ายๆนี่
แต่ราคามันก็จะสูงขึ้น
ใช่ถ้าเราไปแบบไปค้นในกองคือตัวละ5 บาท10 บาท20 บาท แต่ถ้าแบบมาอย่างนี้ก็คือ50 บาท60 บาทอัพขึ้นมาหน่อยแต่สะดวกกว่าเดิมสบายกว่าเดิมนะคะทุกคน คือแบบเยอะมากแล้วก็ถูกมากด้วยนะ นี่ ก็คือมีทุกอย่างนะคะทุกคนมือหนึ่งก็มีนะไม่ใช่ว่าจะมีแค่ของมือสองนะคะแต่ว่า ตลาดดังเรื่องของมือสองไง อันนี้ก็คือแบบ จะกระตึกกระตังหน่อยนะทุกคน ใช่อันนี้ก็คือร้านยังไม่เปิดเนาะเรามาเร็วหน่อย ใช่ เวลาเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ดู <laughs> ตอนนี้ก็คือเที่ยงแล้วนะคะตอนนี้ดูตัวละ35นี่ สวยๆทั้งนั้นเลย ใช่ก็คือคัดมาเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องแบบไปรื้อไปอะไรไปค้นให้นี่มันแบบเหนื่อย กระเป๋าก็มี มีทุกแบบมีทุกแบบ นั่นแหละมีทุกแบบ มีทุกอย่าง ทำไมใบนี้มันดูน่ารักจังเลย น่ารักปะ120 บาท ใส่อะไร <laughs> ใส่เงิน เยอะแยะเลยนะคะทุกคน ฝั่งนู้นก็มีฝั่งนู้นก็เสื้อผ้าเหมือนกันเดี๋ยวจะพาเดินไปเรื่อยๆพาไปดูเรื่อยๆ นี่ เนี่ยดูสิเลือกขยันเลือกหรือเปล่า ถ้าขยันเลือกก็คือเลือกไปเลย คือมามีเวลาแบบใครมีเวลาเยอะๆมาเลือกเวลา มีเวลาทั้งวันเลือกไปทั้งวันเลยนะคะทุกคน อุ้ยตัวนี้ สวยอยู่นะ
ครึ่งตัวเธอ
ขายาวมากขายาวไม่ไหว
ดู ดูคนเลือก
ใช่ เนี่ยเห็นไหมชุดนี้ก็สวย หุ่นใส่สวยกระโปรงเยอะแยะเลยกระโปรงสวยๆทั้งนั้นเลย
ที่เห็นเรา
ใช่
เดี๋ยวเราจะพาไปดู
เดี๋ยวพาไปดูทางโน้นมีเยอะแยะเลยมีแบบ พวกผ้ามงผ้าม่านอะไรก็มีหมดเลยนะคะทุกคนนี่ เดี๋ยวนี้เขาแบบเขาทำใหม่อ่ะทุกคน ทำแบบให้เราเลือกง่ายๆให้เราสบายๆก็คือแบบเขาจัดใส่ราวมาเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยรองเท้า
เนี่ยเห็นไหม10 บาททั้งร้านนะเนี่ยเธอดูดิ10 บาททั้งร้านนะ เสื้อผ้าในไม้แขวนเนี่ยที่เขาแขวนไว้ให้แล้วอ่ะ10 บาทอ่ะ เลือกไปสิคะ
รองเท้ามันจะพูดสวย
ใช่รองเท้าก็มีแต่คู่สวยๆเริ่มที่100รองเท้า
100
ใช่นั่งเลือกกันเลยค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลย
ใช่ก็ยังสวยถึงจะเป็นของมือสองก็ยังสวยอยู่นะ สบาย ใช่ เขาแยกส่วนให้แล้ว เป็นกองเลย กองเสื้อผ้ากองกระเป๋ากองอะไรเนี่ย เลือกเลยนะคะ เขาจะมีตะกร้าให้ด้วยนะทุกคนเป็นตะกร้าตะกร้าก็คือเลือกใส่ตะกร้ากร้ากร้าแล้วก็
ใครหิวน้ำก็ ร้านนี้ได้
มีร้านน้ำแล้วก็มีร้านน้ำแล้วก็ฝั่งนู้นก็เป็นโซนอาหารเนาะข้างนอก
เลือกเหนื่อยๆแล้วก็
เป็นเหมือนฟู้ดอาหารนะทุกคน
เลือกเหนื่อยๆก็คือไปกินข้าวได้เลย
ใช่เดินเหนื่อยๆก็เดินไปกินข้าวได้เลย ส่วนมากก็มีแต่แบบพี่ๆแบบเป็นแม่ค้าเหมือนกันที่เขาเลือกไปขายต่อทุกคน
แล้วคุณเป็นแม่ค้า
ฉันไม่ใช่แม่ค้าฉันเป็นผู้บริโภค <laughs> ฉันเป็นลูกค้า ทั้งหมดนี้ทั้งกองนี่คือร้านเดียวกันนะคะ ทุกคนเลือกได้หมดเลย บรรยากาศก็คือคนเริ่มเยอะแล้ว ก็คือเริ่มเที่ยงคนก็มาเยอะ เยอะขึ้นเรื่อยๆนี่แบบ คือเหมือนแบบตั้งใจมาเลือกแบบใช้เวลาชั่วโมง2 ชั่วโมงได้เลยนะทุกคน คือแบบถ้าใครรีบๆแบบก็เอาตามราวดีกว่า สะดวกกว่า ถ้าจะมาเลือกแบบนี้ต้องใช้เวลา บอกเลยว่าต้องใช้เวลา ฉันก็ใช้เวลาในการเดินเดินให้ทั่ว
เดินให้ทุกคนได้ดูก่อนเดี๋ยว
<laughs> ใช่ เดี๋ยวค่อยดู ใช่ถ่ายให้ทุกคนได้ดูก่อนนะคะนี่ ทุกคนมาดูอย่างเราล่ะ อย่างของร้านเนี่ยทั้งราวอ่ะตัวละ10 บาทใช่ไหม เราก็มาเลือกเลยเนี่ยดู เนี่ย มีทั้งเสื้อผ้าเด็กแล้วก็เสื้อผ้าผู้ใหญ่ด้วย ทำไมสีสันแบบโอ้โห เนี่ย10 บาทอะทุกคน10 บาท สวยๆ อันนี้เป็นโซนเสื้อผ้าเด็กป่ะ ฝั่งนู้นก็มี คือ10 บาททั้งหมดเลยทุกคน คือจะเอาอะไรอะกับเสื้อผ้า10 บาท จะเอาดีแค่ไหน เขาเลือกมาให้เขาคัดมาให้แบบ จัดสรรมาให้แบบอย่างดีแล้วอ่ะแบบ10 บาท ตอนนี้ก็เดินออกมาจากโซนนู้นเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็จะมาอัปเกรดขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือจะเป็นโซนนี้ เริ่มที่ 50 บาท 100 บาทนะคะนี่ ก็คือแบบโอ้ยทุกคนมารอบนี้ก็คือแบบ
ดี
ถือว่าโครงการใหม่เขาแบบเขาอัปเดตขึ้นมาแบบดีมาก
ดูดู การน้ำ
อันนี้จะเป็นกาน้ำนะคะนี่ คือเขาจะจัดแบบเป็นโซนเป็นโซนแบบของแบบหาง่ายสะดวก สะดวกกว่ารอบที่แล้วที่เรามาเยอะมาก อันนี้ก็คือแบบเขาทำใหม่ อัปเดตใหม่นะคะ 2023 อันนี้เป็นลานจอดรถนะคะ จอดรถยนต์ ส่วนมอเตอร์ไซค์จอดข้างหน้าได้เลย ที่จอดรถเยอะแยะกว้างมากนะคะ ไม่รู้สิไม่ได้ดูอ่ะ มีแต่จอดมอเตอร์ไซค์ เนี่ย เลือกได้สบายเลยทุกคนนี่ ตัวละ100สีนี่สวยอะ สีแบบสีกลมหม่นๆสีเทาๆ อันนี้คือตัวละ100อันนี้คือ40 บาท สามตัว100นี่ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในต่อนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพยายามแบบว่าเอาให้ทั่วๆเลย ตัดตอนไปเรื่อยๆให้ทั่ว <laughs> ใช่กองนั้นคือแบบกองนี้คือชั่งกิโลนะคะทุกคนคนเยอะมากชั่งกิโล กิโลละ80 บาท ทุกคนคิดดูกิโลเนื้อได้ตั้งเยอะ อันนี้ก็คือ โอ้ รองเท้า โหอย่างเงา เงาวิบ แค่ขี้มูกออกมา
เป็นไรคันจมูกเลยนะ
นี่ถ่ายแล้วเหรอ
ตายละ
เขาก็เห็นหมด
นี่แหละของแท้ ต้องมีคุณภาพเลย
ของแท้นะทุกคนสำหรับคลิปวันนี้ก็คือแบบ เพชรพาเดินแบบทั่วๆนะคะทุกคนนี่ บรรยากาศรวมๆของตลาดที่นี่ก็คือแบบว่า ร้อนร้อนนิดนึง <laughs> ร้อนมากสำหรับคนขี้ร้อนก็คือร้อนมากๆ เป็นหลังคาแบบว่าไอเนี้ยสแตนเลสแบบนี้มันร้อนมากเลยทุกคนแต่ว่าหลังคาก็สูงอยู่นะ แต่ว่าร้อนอ่ะ ร้อนมาก
เดี๋ยวจะได้เวลาเราไปเลือก
เดี๋ยวจะได้เวลาเราจะไปเลือกแล้วนะคะทุกคนเราจะไปแซมแรมกับเขานิดนึง <laughs> สำหรับคลิปวันนี้ใครอยากมาก็ตามมาเลยนะคะ ตลาดปัฐวิกรณ์ซอย 72 ตามมาได้เลยค่ะ อยู่ติดถนนใหญ่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เพชรก็ขอตัวไปเลือกเสื้อผ้าก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูว่าเพชรได้อะไรไปบ้างนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย